สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมในช่องคนบ้านเจนX ที่เห็นนี้คือผักนะครับสดๆที่ตัดออกมาจากหลังบ้านนะครับหลังบ้านที่ผมปลูกไว้ ปลอดสารพิษนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับมีผักคะน้าเคลไดโนเสาร์นะครับนี่อยู่ข้างล่างนะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็น watercress นะ watercress แล้วก็ผักคะน้าใบเห็นใบหยิกเนี่ยหยิกเนี่ยคือผักคะน้าใบหยิกนะผักคะน้าใบหยิก นะครับน่ากินนะสดๆกรอบๆเลยเพิ่งตัดเมื่อตะกี้นี่เอง ตัดตอน6 โมงนะฮะตัดตอน6 โมง นะครับ ก็ปลอดสารพิษนะ อันนี้เอาไปทานอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือทานกับน้ำพริกนะครับ เอาไปทานกับน้ำพริกแล้วก็ทานกับสลัดนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนแบบ จะกินผัดกับน้ำมันหรือผัดเหมือนเป็นผักบุ้งไฟแดงก็ ทำได้นะครับหรือ เอาไปเจียวกับไข่ซอยๆเจียวกับไข่นะครับ น้ำสลัดเนี่ยผมทำเองนะผมไม่ได้ไปซื้อแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็คือเอาไปทำเอง นะครับทำก็จะมีแค่ น้ำมันงา มะนาวพริกไทยแล้วก็เกลือ นะครับ ก็ ถ้ามันหวานก็ใส่ น้ำผึ้งนิดหน่อยนะใส่น้ำผึ้งลงไปนิดหน่อยนะครับต้องการความหวานก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนิดหน่อย นะครับ ก็คือถ้าเป็นน้ำ สำเร็จรูปเนี่ย ผมว่ามันปรุงแต่งนะเพราะพวกผม ก็คือจะรักษาสุขภาพก็คือลดพวกไขมันนะลดพวกไขมันนะลดพวกไขมัน ไขมันในเส้นเลือดเยอะ นะครับไขมัน ก็จะกินพวกอาหารคลีนอย่างเงี้ยนะบ้างนะครับ ก็คือทานเนื้อสัตว์แต่ก็กินหลากหลายนะทานหลากหลาย นะครับก็ ทานเนื้อสัตว์ทานผัก ผลไม้นะฮะ เนื้อสัตว์ก็น้อยลงนะก็จะเน้นพวกผลไม้กับ ผักนะฮะ นะครับ ประมาณนี้รสจัดก็ไม่ค่อยไม่ทานแล้วเพราะผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่รสจัดพวก เค็มมัน หวานเนี่ยอันนี้ผมลดมาได้เยอะแล้วนะครับลดมาได้เยอะแล้ว นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวยนะผักนี้สดๆนะเดี๋ยวก็จะไปล้างแช่น้ำอีกทีนะครับแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นใส่กล่องเข้าตู้เย็นแล้วก็อ้อลืมไปอย่างสามารถเอามาปั่นได้นะปั่นเนี่ยเป็นน้ำชงเนี่ยก็คือน้ำผักคะน้าเคล นะครับ น้ำผักคะน้าเคลก็ใส่มะนาว ผสมลงไปเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าจะ ให้ดีก็ไปปั่นรวมกับพวกสับปะรดปั่นรวมพวกกับ น้ำส้ม ส้มเราเนี่ย นะมันก็จะออกอีกรสชาติหนึ่งนะครับ ปั่นรวมกับแอปเปิลเขียวก็ได้นะครับผักคะน้าตัวนี้นะผักคะน้าเคลเนี่ย นะครับก็ทานเพื่อสุขภาพนะครับทานเพื่อสุขภาพ โอเค เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะสดๆเลยนะเพิ่งตัดมานะเพิ่งตัดมา ก็ได้กิน เยอะแล้ว รักษา เดี๋ยวหน้าฝนเนี่ยต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้ดินมันไหล ลงพื้นนะก็คือไม่ให้ฝนมันชะดิน นะครับ โอเค